เอาไปต่อข้อที่10ข้อ10บอกแอนมีเงินน้อยกว่าออนอยู่25บาท ถ้าแอนมีเงิน75บาทออนจะมีเงินกี่บาทข้อนี้เดี๋ยวครูต้นจะนำเสนอแบบ block diagram โอเคไหมข้อนี้ต้องการถามหาเงินของออนงั้นเราก็กำหนดให้แทนเงินออน งั้นเงินออนจะมีเท่าไหร่ ข้อนี้กำหนดเงินออนก่อนครับงั้นให้ตัวแปรอะไรแทนเงินออนดี ครูต้นเอาตัว O แล้วกัน แทน เงินของออนโอเคปะ ขั้นแรกเราทราบแล้วว่าแอนมีเงินเท่าไหร่ครับแอนมี75บาทงั้นเราก็เขียนเลยครับมีแอน กับมีออนถูกไหม แอนมี75บาทเราก็เขียนไปเลยครับเนี่ยเงินของแอนเนี่ยเนี่ยครูต้นบอกแล้วว่าเดี๋ยวครูต้นจะทำบล็อกด้วย ครูต้นก็ทำบล็อกของแอนเนี่ยเป็น75บาท บล็อกเนี่ย75บาท แล้วประโยคโจทย์เขาพูดว่าแอนมีน้อยกว่าออนถ้าพูดกลับกัน แสดงว่าออนต้องทำไมกว่า ถ้าพูดกลับกันแสดงว่าออนต้องมากกว่าแอนนึกออกไหม ถ้าพูดกลับกันแสดงว่าออนต้องมากกว่าแอนนึกออกไหม เข้าใจปะ พอออนต้องมากกว่าแอนก่อนให้ออนมากกว่าแอนให้ออนกับแอนทำไมกันก่อน เท่ากันคำว่าเท่ากันคือก็ต้อง75บาทด้วย นี่ ออนกับแอนจะเท่ากันเดะเลยนึกออกไหม เคลียร์ปะ แต่เงินออนต้องมากกว่าแอนอยู่25งั้นครูต้นก็ต่อบล็อกเพิ่มตรงเนี้ยเข้าไปอีก25บาทอุ้ยอันนี้ง่ายแล้ว งั้นทั้งหมดนี้จะคือเงินออนก็คือไอ้เจ้าตัวแปร O ที่เราให้ไว้นึกออกไหม งั้นได้คำตอบแล้วครับเดี๋ยวจะเดินดู
A few moments later.
ก็เกิดจากเอาเนี่ยข้อนี้ถ้าตั้งเป็น equation นะก็จะเอา75บวกด้วย25เท่ากับเงินออนนึกออกไหม เหมือนตั้งประโยคสารักเลยเพราะฉะนั้นคำตอบออนมีเงิน100บาทอ่ะข้อนี้ทุกคนทำถูกต้องนะครับไปต่อข้อที่11นะ11บอกฉันมีพี่2คนซึ่งแก่กว่าฉัน2และ3ปีตามลำดับ ถ้าเรา3คนรวมกันมีอายุ35ปีอยากทราบว่าฉันอายุกี่ปีข้อนี้โจทย์ต้องการถามหาอายุของใครครับ ฉัน ข้อนี้เดี๋ยวครูต้นจะใช้บล็อกคล้ายๆกับเมื่อกี้ โอเคป่ะณตอนนี้เราทราบอายุของฉันแล้วหรือยัง ยังไม่รู้เลยงั้นต้องกำหนดตัวแปรให้อายุฉันเป็นเท่าไหร่ดี อ่ะให้ I แทน อายุ ของ ฉันโอเคไหม งั้น มีฉัน มีพี่คนกลาง ครูต้นเขียนว่าพี่กลางเนาะแล้วก็ พี่คนโต มีฉันมีก็คือฉันอยู่แล้วงั้นฉันจะมีอายุเป็น i ปีครูต้นก็เขียนบล็อกเลยว่าฉันมีอายุเป็น i ปีเนี่ย โอเคปะ โอเคไหม บางคนบอกครูไม่เขียนบล็อกได้ไหมอ่ะไม่เขียนบล็อกก็ได้เขียนแต่ i โอเคปะ เขียนแต่ i ไปเลย ต่อไปพี่กลางพี่กลางก็ต้องแก่กว่าฉันกี่ปีครับ
2 ปี
ก็ต้องเป็นคนที่แก่กว่าฉัน2 ปีเพราะพี่กลางต้องน้อยกว่าคนเป็นพี่โตถูกปะ งั้นพี่กลางแก่กว่าฉัน2 ปีพี่กลางจะเกิดจากเอาอะไรบวกอะไร เอา i ให้เท่าฉันก่อน เนอะไหมอายุต้องเท่าฉันก่อนคือ i และ แก่กว่าฉันไป2 ปีก็คือเอาไปทำอะไรครับ บวก2ครับ ในขณะที่พี่โตอะ อะไรบวก3 i บวก3เก็ตไหม เคลียร์ปะ รวมกันทั้ง3คนครูต้นเขียนเป็นปีการวมกันทั้ง3คนนี้เท่ากับ35 ปีโอเคปะ งั้นรวมกัน3คนก็คือเอาทั้งหมดเนี้ยมารวมกันเคลียร์ไหมต้องได้ 3i เห็น 3i จะเขียน i บวก i บวก i แบบสั้นๆก็ได้ไม่ผิดแต่ i บวก i บวก i คือ 3i แล้วเอา2บวก3ครับ2บวก3เอาตัวเลขบวกตัวเลขอย่าเอาตัวเลขไปบวกตัวแปร2บวก3ได้เท่าไหร่ครับ5งั้นต้องเป็น 3i บวก5ครับพอเป็น 3i บวก5ปุ๊บต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ35ครับแก้สมการต่อครับ
A few moments later.
ต้องกำจัดอะไร กำจัด5เพราะล่างมันอยู่เป็นไง5อยู่ไกล งั้นเลยต้องกำจัดเลข5ก่อนกำจัด5ด้วยการทำอะไรครับมันทำอะไรอยู่ล่ะ ก็ต้องเอาไป งั้นก็ลบ5ทั้งสองฝั่งโอเคไหมลบ5ทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายจะเหลืออะไรครับ 3i เท่ากับฝั่งขวา35ลบ5เหลือตอนต่อไปอยากหา i เพียงตัวเดียว3ทำอะไรอยู่กับ i ครับ คูณงั้นต้องกำจัดด้วยการ ก็หาร3ทั้งสองฝั่ง แล้วจะได้ i เท่ากับ แล้ว i ก็คืออายุของใครเลย ฉันงั้นคำตอบฉันจะมีอายุ10 ปีโอเคจบ อ้าวไปต่อข้อ12 12บอกปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น3เท่าของฉันถ้าพ่ออายุมากกว่าฉัน34 ปี ปัจจุบันฉันมีอายุเท่าไหร่ข้อเนี้ยใช้ block diagram ก็ได้ block diagram เหมือนข้อเนี่ยข้างบนบนเนี่ย ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น3เท่าของฉัน ระหว่างพ่อกับฉันใครอายุน้อยกว่ากัน ฉันและโจทย์ก็ต้องถามหาการถามหาอายุใครด้วย ถามหาอายุฉันถูกไหม โจทย์เขียนว่าปัจจุบันฉันอายุเท่าไหร่เนี่ยโจทย์อยากหาอายุใคร อายุฉัน อยากหาอายุฉันกำหนดอายุฉันสิโอเคไหม ข้อนี้ครูต้นให้ฉอชิงบ้าง แทนอายุของ ฉัน มีคุณพ่อกับมีฉัน ฉันมีอายุเป็นฉอชิงถูกไหม งั้นครูต้นก็จะสามารถสร้างบล็อกได้แบบนี้อันเนี้ยเป็นอายุฉันคือฉอชิง ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าคุณพ่อมีอายุเป็น3เท่าของฉันตามคำพูดเนี้ย ก็ต้องเอาไป การคูณ3ถ้าฉันมีอายุเป็น1กล่องเป็นตัวฉอชิงเนี่ย งั้นคุณพ่อเป็น3เท่าก็ต้องเป็นกี่กล่องอะ ก็ต้อง3กล่องป่ะ3เท่าก็คือต้อง3กล่องนะเข้าใจป่ะ งั้นก็เขียนไอ้เจ้าฉอชิงเนี่ยเข้าไปกี่กล่องครับ เนี่ยทำไมเป็น3ฉอชิงเพราะว่า คุณพ่อเป็น3เท่าของฉันไงแล้วเท่าของคือการทำอะไรอ่ะ คูณงั้นฉันมีอายุฉอชิงงั้นก็เลยเป็น3ฉอชิงต่อไปแล้วเขาพูดว่าถ้าคุณพ่อมีอายุมากกว่าฉัน34ปี ส่วนที่อายุคุณพ่อมากกว่าคือส่วนไหนล่ะคือกี่ฉอชิง ก็คุณพ่อมี3ฉอชิงถูกไหม แล้วไอ้ตัวฉันมีกี่ฉอชิงอะ ฉันมี1แต่คุณพ่อมี3อ่ะงั้นคุณพ่อมากกว่าฉันเท่าไหร่ ไอ้ส่วนฉอชิงแรกคือส่วนที่เท่ากันนึกออกไหม งั้นส่วนที่ต่างกันคือกี่ฉอชิง2ฉอชิงนี้เท่ากับ34ปีทุกคนโอเคไหม เก็ตยัง เข้าใจยัง หรือถ้าตั้งสมการจริงๆมันก็คืออย่างนี้ครับคุณพ่อกี่ฉอชิงนะ3ฉอชิง แล้วหา ผลต่างถูกไหม ว่าคุณพ่อมากกว่าฉันเท่าไหร่คือหาผลต่างถูกปะ ผลต่างเอาไปทำอะไรดี เอาไปลบ ลบกับฉันคือฉอชิง เนอะไหม3ฉอชิงลบฉอชิงมันก็ได้2ฉอชิงตามนี้จริงไหม จริงไหม แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ34ปีก็คืออายุที่คุณพ่อมากกว่าฉันนั่นเองเข้าใจยัง ไปแก้สมการหาค่าตัวแปรฉอชิงมาได้แล้วว่าอายุฉันเป็นเท่าไหร่โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือการใช้ block diagram เข้าช่วยในการแก้โจทย์สมการนะครับลุย
A few moments later.
นี่ถามใหม่3ชิงลบ1ชิงเหลือกี่ชิง เหลือ2ชิง เท่ากับ34โอเคปะ ต้องการหาชิงเดียวเอา2ไป หารเพราะฉะนั้นชิงเดียวเท่ากับตอบฉันมีอายุ 17 ปีครูต้นถามเพิ่มนิดนึงครูต้นถามเพิ่มนิดนึง แล้วคุณพ่ออายุกี่ปี นี่ ยาหยีบอกมาถูกต้องเลยลูก เร็วเร็วเร็ว คุณพ่อจะมีอายุ51 ปี คุณพ่อเว้ย ไม่ใช่ครูต้น
อ้าวกูเกิล51
หมายถึงคุณพ่อในโจทย์ข้อนี้
กูเกิล51
หลักการเหมือนที่ ยาหยีบอกเมื่อกี้เลยลูก ยาหยีบอกว่าเอา3ไปคูณกับฉอชิงก็คือ3คูณกับ17เนอะไหมเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณพ่อมีอายุเป็น3เท่าของฉันไงก็เลยเอา3คูณกับ17เนอะไหม ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ทำแบบยาหยีเมื่อกี้ข้อนี้ทำแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้ใครบอกได้บ้างว่าทำไง บวกกัน3รอบก็ได้หรือ เนื่องจากฉอชิงหนึ่งเรารู้แล้วว่ามันคือ17ปีถูกปะ เอา17ทำอะไรกับ3 4ไปเลยครับ ก็บวกไปเลยครับมันก็ได้51ปีเหมือนกันได้ไหม งั้นใน1ข้ออาจจะทำได้หลายแบบงั้นคุณพ่ออายุคือ51ปีสำหรับข้อนี้โอเคป่ะครับ อ้าวเคลียร์อ่ะอันนี้ใช้ block diagram เข้าช่วยโอเค ไปต่อ หนังสือเล่มหนึ่งอ่านไปแล้ว25หน้ายังเหลืออีก143หน้าจำนวนหน้าหนังสือทั้งหมดมีกี่หน้า ข้อนี้ใช้ ไดอะแกรมได้เหมือนกัน ข้อนี้โจทย์อยากทราบว่าจำนวนหน้าหนังสือทั้งหมดมีกี่หน้า งั้นเรากำหนดตัวแปรแทนอะไรดีหนังสือ This is a book ให้ B ครูต้นให้ B แทนหน้าหนังสือทั้งเล่มโอเคไหม เคลียร์ไหม งั้นเขาบอกว่าหนังสือเล่มหนึ่งเริ่มประโยคเขาบอกหนังสือเล่มหนึ่งงั้นครูต้นเขียนไดอะแกรมข้อนี้เปิดแบบนี้ อันเนี้ยให้แทนหน้าหนังสือทั้งหมดคือ B หน้าเก็ตปะ เคลียร์ไหม ให้หน้าหนังสือทั้งหมดคือ B หน้าทุกคนโอเคไหม อ่านไปแล้วครับการอ่านไปแล้วแสดงว่าจำนวนหน้าที่เหลือมันจะลดน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น ลดลงลดลงรอบนี้ครูต้นไปเขียนข้างล่างลดลงไป25หน้า และส่วนที่เหลือยังเหลืออีก143งั้น143ก็คือส่วนนี้ครับอีก143หน้าทุกคนโอเคไหม เคลียร์ไหม งั้นโจทย์ต้องการอยากทราบว่าจำนวนหน้าหนังสือมีทั้งหมดเท่าไหร่เอา143กับ25ทำอะไรกันเลยลูก งั้นเราจะได้ equation เป็น143บวก25เท่ากับตัวแปร b แล้วเดี๋ยวครูต้นเดินตรวจครับลุย
A few moments later.
อ้าวข้อนี้ง่ายมาก143บวก25คำตอบคือ เพราะฉะนั้น168เท่ากับตัว B ตอบ หนังสือ มี168หน้าครับจบครับ ไปต่อข้อที่14ครับ14ปอมีเงิน234คุณพ่อโอนเงินโอนสตางค์มาให้จำนวนหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ ทำให้ปอมีเงินเป็น689บาท คุณพ่อโอนเงินมาให้ปอกี่บาท ครูต้นอยากให้สร้าง Box Diagram คือแบบนี้ตอนแรกปอมีเงินเท่าไหร่ครับ234บาทอันนี้คือเงินของปอในตอนแรก234บาทอันนี้คือเงินในตอนแรกโอเคปะ ทีนี้คุณพ่อโอนมาเพิ่ม โอนมาเท่าไหร่รู้ยังยังไม่รู้ครับงั้นการโอนเงินมาของคุณพ่อเงินของปอจะต้องเพิ่มหรือลด งั้นครูต้นก็เขียนจำนวนนี้เพิ่มเข้าไปว่าเป็นเงินที่พ่อโอนมาโอเคปะ เห็นไหม แล้วรวมทำให้ปอมีเงินเป็น689บาทงั้นรวมทั้งหมดตรงนี้ก็เลยเป็น689บาท โอเคปะ โจทย์อยากทราบส่วนที่คุณพ่อโอนเงินมา ส่วนที่คุณพ่อโอนเงินมาถ้าเราไปสร้างสมการ ครูต้นกำหนดให้ เงินโอน transfer สมมติครูต้นกำหนดให้เป็นตัว T แล้วกัน ให้ตัว T แทน เงินที่คุณ พ่อโอนมา โอเคไหม เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะได้ว่างั้น2อันเนี้ยคือตัว T เนาะพ่อโอนมาคือ T บาท งั้น2 3 4บวก T จะต้องเท่ากับ689ทุกคนโอเคไหม อันนี้เราก็จะได้สมการแล้ว แล้วเมื่อกี้ที่คุณต้องถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันต้องลบล่ะเพราะว่านี่ไงเหตุผล เพราะว่า T ทำอะไรอยู่กับ234บวกอยู่เราเลยต้องย้าย234ไป เพราะฉะนั้น T เท่ากับ689และลบด้วย234จะมีค่าเท่ากับ455บาทครับจบครับ ตอบ คุณพ่อ โอน เงิน มา ให้ปอ455บาท โอเค อ่ะแล้วก็ไปข้อ15หมูตัวหนึ่งราคา450บาทเป็นราคาที่มากกว่า2เท่าของไก่อยู่30บาทอยากทราบว่าไก่ตัวละกี่บาทอ่ะให้ C ก็ได้ชิคเก้นเนาะให้ C แทน ราคาไก่ โอเคไหม ข้อนี้มีหมูกับไก่ครับมีหมูกับมีไก่ครูต้นสร้างเป็น block diagram เหมือนเดิมหมูราคาเท่าไหร่เราทราบเลย ครูต้นเขียนตรงนี้ว่าหมูเนี่ย450ซึ่งราคาหมู450เป็นราคาที่มากกว่า2เท่าของไก่อยู่30บาท ไก่ตัวหนึ่งตอนนี้เรากำหนดให้เป็นเท่าไหร่ C งั้นครูต้นให้ไก่ตรงนี้เป็น C แต่ตรงประโยคของหมูเขาบอกว่าไอ้หมูที่450เนี่ยเป็นราคาที่มากกว่า2เท่า ให้ไปที่คำว่าเท่าก่อน เป็นราคา2เท่าของไก่2เท่าของไก่งั้นถ้าไก่เป็น C 1หมูต้องเป็นกี่ C 2C งั้นหมูเนี่ยเสมือนว่ามี 2C แบบนี้ อันนี้คือ C 1แล้วมันต้อง 2C มันก็เลยต้องมีอีก C 1ด้วยเพราะว่ามันเป็น 2C ถูกต้องไหม เพราะว่ามันเป็น2เท่าของไก่ถูกปะ แล้วยังมีค่ามากกว่าไอ้2เท่านี้อยู่อีก30บาทงั้นส่วนที่มากกว่าคือส่วนตรงนี้ครับ มากกว่าอีกอยู่อีกกี่บาท30บาท เคลียร์ไหม เข้าใจปะ งั้นพอเราเห็นไหมพอเราสร้างเนี่ยตามคำพูดนะหมูตัวละ450เนี่ยหมู450เป็นราคา2เท่าของไก่2เท่าของไก่คือ 2C โอเคปะ เคลียร์ไหมแล้วยังมากกว่าไอ้ 2C เนี้ยอยู่อีก30บาท โอเคปะ งั้นนะตอนนี้จากตรงนี้เราสามารถสร้าง equation หรือสมการได้ก็คือมันมีกี่ C ครับ ดูตรงหมูอย่างเดียวเนี่ยมันมีกี่ C เพราะฉะนั้น 2C บวกกับอีกเท่าไหร่ บวกกับอีก30ครับจะต้องมีค่าเท่ากับ ได้สมการแบบนี้โอเคไหม เคลียร์ป่ะ แก้สมการหาค่าตัวแปร c มาครับ
A few moments later.
งั้นต้องเอา30ไป ลบทั้งสองฝั่งโอเคไหม ฝั่งซ้ายจะเหลือ 2c เท่ากับ
420
เอาแล้วทำไงต่อ เอาไปหารต่ออะไรหาร เอา2หารทั้งสองฝั่งงั้น c เดียวจะเหลือ
41
ไก่ตัวละ210 บาทโอเค เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ